รอบกล่อง Handuro ดี ซี Brushless ลดรอบอย่างไรให้จำค่าได้ไปดูกัน ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ สองพันหกร้อย รอบ น้ำแรงประมาณนี้ แรกกดเซตค้าง พอขึ้น P ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กด Enter พอขึ้นศูนย์แล้วไปที่ฟังก์ชัน สิบสอง หลังจากนั้นกด Enter และไปฟังก์ชัน P ศูนย์จุดเก้า หลังจากนั้นกด Enter เลือกความเร็วรอบที่เราต้องการให้จำค่า เมื่อสักครู่ทำงานอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย รอบ เราจะเซตเหลือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้ แล้วเรามาดูกันว่าน้ำเบาลงไหมและจำค่าหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นกด Enter แล้วเราก็กดเซตค้างไว้เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราปิดเบรกเกอร์ ดี ซี Solar Cell รอให้ไฟดับ แล้วเราเปิดเบรกเกอร์เข้าไปใหม่ ดี ซี Solar ปรับค่าไปแสดงผลที่ อาร์ พี เอ็ม ความเร็วรอบ เราเซตค่าไว้สักครู่เมื่อต้นคลิป หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ตัวปั๊มก็จะทำงานไม่เกินรอบที่เราเซตเอาไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รอบ เดี๋ยวเราไปดูความแรงน้ำกัน กดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดหลากคอนเทนต์เกี่ยวกับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์และเครื่องปรับอากาศโซลาร์เซลล์นะครับ